ตอนที่27จวนอ๋องอี้เรือนชิ่งเชี่ยนอี้2-3 วันมานี้ได้อยู่กับบ้าน เริ่มคุ้นเคยทุกอย่างแล้วใช่ไหม เนื่องจากเป็นบ้านเลยชินไปโดยปริยาย จริงๆแล้วอยู่ที่ไหนๆก็ไม่รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเราเองเลยเจ้าค่ะ ฮะ เพิ่งจะกลับมาไม่นานอ๋องอี้ก็มาเยี่ยมด้วยตัวเอง ไปวัดเทียงจงเที่ยวนี้นับว่าไม่เสียเที่ยวเลย เป็นเช่นนี้ก็ดีแล้ว ฟังจากไท่เฟยบอกว่าเจ้าช่วยตามหาลูกปักที่วักเทียงจงทำหายไป ฮะ มันยังเร็วเกินไปที่จะแสดงความสามารถ จิ้งจอกเฒ่านี่ สรุปว่าชมเชยด้วยใจจริง หรือว่าอย่างเชิงกันแน่ ท่านพ่อ อี้เอ๋อบังเอิญสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในเวลานั้น ด้วยความกังวลในความเสียหายต่อชื่อเสียงของจวนอ๋องอี้ จึงพูดไม่ทันได้คิด อี้เอ๋อไร้มารยาทค่ะ ขอให้ท่านพ่อลงโทษด้วยเจ้าค่ะ เจ้ารักษาหน้าตาให้จวนอ๋องอี้ของข้า เจ้าเป็นเด็กที่ฉลาดและรู้ทันสถานการณ์ ข้ามีความสุขจริงๆที่ได้เป็นพ่อ พ่อชมเจ้าช้าไปเสียด้วยซ้ำ แล้วจะลงโทษเจ้าได้อย่างไรกัน ลูก รีบลุกขึ้นมาเถอะ นี่คือทรัพย์สินที่ได้จากการออกรบที่ชางตง เป็นการให้รางวัลจากพ่อในครั้งนี้ อ๋องอี้ไม่เคยให้รางวัลเป็นทรัพย์สินในการออกรบกับใครมาก่อนเลย ดูท่าว่าในที่สุดฉันก็จะได้ตั้งหลักมั่นคงที่จวนอ๋องอี้มันเป็นของมีค่ามากขนาดนี้อี้เอ๋อไฉนเลยจะกล้ารับไว้ เอาเถอะ ให้เจ้าแล้วก็เก็บไว้เถอะ หลายปีที่ผ่านมานี้ในฐานะพ่อที่มัวแต่ยุ่งอยู่กับศึกสงครามละเลยเจ้าไป การกลับมาครั้งนี้ถือว่าเป็นการชดเชยให้เจ้าก็แล้วกัน ขอบคุณท่านพ่อ ลูกสำนึกในบุญคุณของท่านพ่อ และท่านย่าที่เอ็นดูข้า โห นี่น่าจะเป็นของที่ฮองเฮา ทางตรงพบติดตัวนะเนี่ย สนมผู้สืบทอด กับผู้สืบทอดอ้อนวอนขอมันไป เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เองเจ้าค่ะ คิดไม่ถึงเลยว่าท่านอ๋องจะให้คุณหนูมาจริงๆเนี่ย พรุ่งนี้ ตอนไปคารวะทักทายไท่เฟยคุณหนูก็สวมแหวนมงคล อันนี้ไปด้วยสิเจ้าคะ รับรองสนมผู้สืบทอดกะอัดเลือกแน่ๆเลยเจ้าค่ะ <laughs> ในเมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งนี้ก็ไม่ต้องสวมแล้ว เอ๊ะ ต้วนเย่เอาไปเก็บเถอะ เจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้ ชิงชิงย่า ชอบปิ่นโย ขนนกยุงแต่กลับขอไม่สำเร็จ ไท่เฟยคว้าโอกาสลงโทษชายาของอ๋องอี้ บัดนี้ มู่หวันฉุนอยากได้แหวน อาคุกหยกขาว ดูเหมือนว่าอ๋องอี้ก็คิดจะ เฆี่ยนสนมผู้สืบทอดที่ไม่มี ภูมิหลังคนนี้ออกจาก ตำแหน่ง ทำไมต้องเอาไปเก็บด้วยนะ ของดีใครๆก็อยากได้ คุณหนูสามของเรากลับไม่โอ้อวดเอาไว้เก็บไว้เงียบๆ ใช้ของสิ่งหนึ่งเพื่อสร้างความขัดแย้งแล้วโยนมาลงที่ฉัน กลายเป็นหมากของแม่ลูกคู่นี้โดยไม่รู้ตัว แต่อยู่ในครอบครัวใหญ่ที่ต่างก็มีเล่ห์เหลี่ยมใครบ้างล่ะจะไม่คิดหลอกใช้คนอื่น ห้องหนังสือเรียนมู่หวันฉิน ตรวจสอบไปถึงไหนแล้ว พบร่องรอยของ คงหมิงแล้วขอรับ นักฆ่าพลีชีพลูกน้องชิ่ง อิ่งเฉิง จี้ฉา เก็บเขาไว้ก็เป็นหายนะฆ่าทิ้งไปเลย ขอรับ